ไม่ต้องขึ้นบ้านเลยนะ ชอบอาบน้ำนี่นะ ไปเลย ไปเลยไปอาบน้ำในบ่อเลย วันหนึ่งจะลงกี่รอบฮะบ่อเนี่ย บอกหน่อยสิ จะลงกี่รอบบ่ออะไปเลยอย่าเล่น
有人。
ไปเลยนะ ไปเลยไม่ต้องขึ้นมาเลย ลงบ่อทั้งวันแม่อยู่อ่ะ แม่อยู่บ้านนะลงบ่อทั้งวัน ไม่ต้องขึ้นบ้านเลย ไม่ต้องเลย ไป ไปเลย ไปเลยไปเลย ไม่ให้ขึ้นบ้านนะวันเนี้ยอยู่ที่บ่อนี่แหละ อาบน้ำกันทั้งวันเลยเนี่ย ดูสิเนี่ย ตัวเปียกหมดแล้ว ไม่ต้องมาเลย ไม่ต้องขึ้นบ้านเลยนะ ให้ตัวแห้งก่อนค่อยขึ้น ไปเลยลงไปเลยบ่อไปเลย ไปเลย อยากลงดีนักบ่อน่ะ ต้องขึ้นบ้าน